สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ เดี๋ยวแหววจะออกไปช็อป พาทุกๆ คนไปดูเนาะว่าช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เขามีช็อกโกแลตอะไรขายมั่ง เพราะว่าแหววต้องออกไปซื้อล่วงหน้าจ้ะ ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าถ้าเรารอไปถึงช่วงที่แบบว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ ของในร้านที่เขาขายน่ะ จะหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ แต่ถ้าเราไปก่อนนะช่วงวันวาเลนไทน์เนาะ จะมีของให้เราเลือกเยอะแยะเลยจ้ะ แหววก็เลยชอบออกไปซื้อของก่อนนะ ให้ถึงวันวาเลนไทน์จ้ะ มีพวกเมล็ดต่างๆ เนาะ แล้วก็มีพวกเม็ดอัลมอนด์อะไรเนี่ย เราจะเอาไปให้กระรอกก็ตรงหน้าบ้านจ้ะ เพราะว่าสงสารเขาเนาะ อากาศหนาวๆ งี้จ้ะ เผื่อเขาไม่มีอาหารเนี่ย นี่จ้ะ แล้วก็มีในกระปุกนี้ด้วย จะเป็นพวกเม็ดทานตะวัน เม็ดถั่ว เม็ดอะไรเนี่ยจ้ะ เม็ดฟักทองเนี่ย เอาไปแบ่งให้กระรอกกินก็ตรงหน้าบ้าน เราจะให้ดูจ้ะ หิมะเริ่มละลายแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังแบบว่าหนาวๆ อยู่จ้ะ ดูกระรอกวิ่งไปวิ่งมาเต็มเลย นี่นะ เราจะเอาไปเทไว้ให้กระรอกจ้ะ กระรอกจะชอบไปอยู่ต้นไม้ตรงนู้น ต้นนู้นจ้ะ เดี๋ยวจะเอามาเทตรงเนี้ย นี่จ้ะ รอยเขากัดกินไปละ เขาจะเทไว้ตรงนี้จ้ะ แบ่งๆ กันกินจ้ะ จะเทไว้ตรงนี้เลย เราก็จะไปไว้ก็ตรงมุมนี้ด้วย เพราะกระรอกก็จะชอบมาขึ้นนะต้นไม้ต้นเนี้ยจ้ะ แล้วเขาก็เอาไปกินนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้าน 30 บาทก่อนจ้ะ ว่าข้างในเขามีอะไรขายเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์มั่งจ้ะ เดี๋ยวมาเอาตะกร้าก่อนจ้ะ คนเขาก็เริ่มตกแต่งบ้านให้เข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วจ้ะ ถุงเท้ายังน่ารักเลย เอาไปให้ลูกสาวแบบว่าสามคนจ้ะ เอาไปให้คนละคู่ เสร็จจากร้าน 30 บาท เราก็มาร้านวอลมาร์ทต่อจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ในวอลมาร์ทกันจ้ะ ดูของเยอะเลย แต่ว่าแหววไม่ให้ดูเนาะว่าแหววซื้ออะไรไปให้เด็กๆจ้ะ เพราะว่าเผื่อเด็กๆเขาดูวิดีโอ แล้วเขาจะรู้ว่าแม่ซื้ออะไรให้เขาจ้ะ เดี๋ยวแค่พาเดินดูก่อนเนาะ พวกช็อกโกแลตอะไรเยอะแยะเลยจ้ะ เราจะให้ดู ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปให้เด็กๆดี มีแต่สวยๆเลยจ้ะ ดูตุ๊กตา แหววขอตัวไปซื้อของให้เด็กๆก่อนจ้ะ ถ่ายวิดีโอให้ดูไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะ เขาติดตามช่อง YouTube ของแหววจ้ะ เดี๋ยวเขารู้ว่าแม่ซื้ออะไรให้เขาจ้ะ แหววกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ น้องเจนาต้าบอกแหววเมื่อเช้านี่ นางบอกว่านางอยากกินทาโก้เนื้อกวางจ้ะ นี่จ้ะ เนื้อกวางที่เพื่อนบิลลี่ไปล่ามาเนาะ แล้วก็ไปให้โรงเชือดเขาอ่ะทำเป็นชิ้นๆให้เราจ้ะ อันนี้เป็นเนื้อสับจ้ะ เป็นเนื้อกวางสับ เราจะเอามารวนในกระทะเนาะ นี่จ้ะ เราจะต้องมารวนเนื้อกวางให้สุกดีๆก่อนจ้ะ เนื้อกวางต้องใช้เวลานานกว่าเนื้อทุกๆอย่างเลยจ้ะ เราต้องทำให้สุกดีๆ ช่วงที่แหววรอเนื้อกวางสุกจ้ะ เราก็จะมาหั่นผักสลัดเนาะ ส่วนตรงนี้เราจะไม่เอาจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรจ้ะ เป็นแค่น้ำเฉยๆ เราจะมาทำสลัดให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ เพราะว่าคืนนี้บิลลี่ไปทำงานตอน 4 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำสลัดลงไปก่อน เราต้องเตรียมกับข้าวเอาไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหววก็จะออกไปหาหมอฟันจ้ะ ไปผ่าฟันคุด ถ้าแหววกลับมาบ้านแหววก็คงจะไม่มีแรงจ้ะที่จะมาทำกับข้าวให้ลูกๆเนาะ เป็นอาหารเย็นจ้ะ แล้วก็ทำกับข้าวห่อให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ แหววก็เลยใช้เวลาตรงนี้จ้ะ มาทำกับข้าวก่อน นี่จ้ะ ผักสลัดของบิลลี่เสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นผักใส่ในทาโก้จ้ะ นี่จ้ะเราจะให้ดู ทาโก้ แต่เราอ่ะทำเนื้อกวางเองจ้ะแล้วเราก็มาหั่นผักใส่ตามที่เราชอบจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของทาโก้จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าในกล่องของทาโก้เนาะข้างในมีอะไรมั่งจ้ะ ข้างในก็จะมีแผ่นทาโก้จ้ะ เป็นแผ่นแข็งเนาะแผ่นกรอบ แล้วก็จะมีน้ำซอสจ้ะเอาไว้ใส่ในทาโก้ แล้วก็มีผงของทาโก้จ้ะที่เราเอาไปใส่ผสมในเนื้อกวางจ้ะ นี่จ้ะมีแค่นี้ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นทาโก้จะไปใส่ในตู้อบเนาะ เพื่อที่จะทำให้แผ่นทาโก้ อุ่นแล้วก็กรอบอร่อยจ้ะ เราจะเอาเข้าในตู้อบประมาณ6 นาทีอยู่ที่อุณหภูมิ 325 องศาฟาเรนไฮต์ ที่สำคัญอย่าลืมเอากระดาษ ออกจ้ะ เดี๋ยวจะไหม้ในตู้อบ เราก็ใส่ไปแบบนี้เลย เราก็จะมาเทน้ำจิ้มใส่ใน กระป๋องนี่จ้ะ จะได้แบบตักง่ายๆเนาะเวลาเราจะใส่ในทาโก้ ซอสเขาอย่างอร่อยเลยเดี๋ยวนี้ออกเผ็ดๆหน่อยๆจ้ะ เดี๋ยวจะเอาแผ่นทาโก้เข้าไปอบในตู้อบจ้ะ อ้าวลำรวย โอ้ยลำรวยก็วิ่งไปวิ่งมา เราจะให้ดูเนื้อกวางเหรอจ้ะซุกเราจ้ะ เนี่ยเนื้อกวางอ่ะ จะไม่มีไขมันเลยจ้ะจะเป็นเนื้อล้วนๆเลย เราก็จะใส่ ผงทาโก้ลงไปนะ นี่จ้ะ กวนผงทาโก้ให้เข้ากันกับเนื้อกวาง สุกแล้ว ยังหอมเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวอบแผ่นของทาโก้สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวออกไปหาหมอแล้วจ้ะ ไปผ่าฟันคุด นี่จ้ะ แบบจะให้ดู มีเนื้อกวาง อันนี้เป็นผักสลัดของบิลลี่เนาะ ที่จะห่อไปกินที่ทำงาน แล้วแบบก็จะทำทาโก้จะให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานด้วย ก็จะมีชีส มีพริกหวาน มีผักสลัด มีน้ำจิ้ม หัวหอมน้องเจนต้าชอบจ้ะ มะเขือเทศ เราใส่ตามผักที่เราชอบจ้ะ น้องชบาจะชอบแผ่นทาโก้แข็งจะเป็นแบบกรอบๆ ส่วนน้องเจนต้าจะชอบแผ่นเป็นแผ่นแป้งจ้ะ นุ่มๆนะ ได้เวลาแล้วจ้ะ แหววจะไปปลุกให้บิลลี่ตื่น แล้วก็พาแหววไปหาหมอฟันเนาะ เพราะว่าหมอเขานัดผ่าฟันจ้ะ บิลลี่อะทำงานตอน 4 ทุ่มจ้ะ เลิก 6 โมงเช้าเนาะ ตะเมาะเลิกงานมาก็รีบนอนเลยจ้ะ แหววปกติแหววจะไปหาหมอเองเนาะ ทำอะไรเองทุกอย่างเลย แต่พอมาวันนี้เราไปผ่าฟันคุด หมอเขาจะต้องฉีดยาชา แล้วก็ต้องให้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ต้องถามบิลลี่อีกทีนึง ลืมแล้วจ้ะ เขาจะใส่แก๊สอะเข้าไปในจมูกเรา ให้เราแบบว่าสูดดมเข้าไปเพื่อที่จะให้เราแบบว่าผ่อนคลาย ไม่รู้สึกตกใจหรือว่าตื่นกลัวตอนที่หมอเขาอะถอนฟันของเราออกมาจ้ะ เดี๋ยวยังไงแหววจะไปปลุกบิลลี่ เราไว้เจอกันเนาะ หลังจากที่แหววไปถอนฟันมาเรียบร้อยแล้ว เชื่อไหมว่าแหววน่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแบบสุดๆเลยจ้ะ เพราะว่าแหววปวดฟันคุดนี่ปวดทรมานมาได้ 2 เดือนแล้ว แต่ช่วงเดือนแรกก็คือกินยาแก้อักเสบเนาะ แล้วมันก็หายปวดไปเลยจ้ะ เราเพิ่งกลับมาปวดอีกทีนึง เมื่อวันคริสต์มาสจ้ะ แล้วแหววก็ปวดมาตั้งแต่วันคริสต์มาสจนมาถึงวันนี้เลย คือแบบปวดทรมานแบบสุดๆเลย ปวดเหมือนแบบเราร้องไห้อยู่ข้างในใจเราเนี่ย แต่ก็ไม่อยากให้ลูกให้บิลลี่เห็นเนาะว่าเราปวดทรมานมากๆ แต่ก็อดทนเอา วันนี้ถึงเวลาแล้ว แหววยังดีใจเลย แล้วแหววก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะ แฟนคลับทุกๆคนเลย รวมทั้งคุณตระกูลสุขอลามเนาะ ที่แบบว่าพิมพ์คอมเมนต์ถามแหววตลอดเลยเรื่องฟันคุดของแหวว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยจ้ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนเลยเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ หลังจากที่แหววไปถอนฟันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้แหววนั่งรอหมอให้เขาเรียกตัวเขาไปในห้องผ่าตัดจ้ะ จะไปผ่าฟันคุดออกแล้วจ้ะ แหววยังกลัวเลย แต่ว่าก็อยากผ่าออกเนาะ จะแบบมันจะได้หายปวดนะ แต่ก็กลัวจ้ะ อุ้ยยังกลัวเลย สู้ๆจ้ะ
Hi.